รีวิวลำโพงวินเทจนะพกพานะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ AIWA โมเดล SC-A1 เป็นวินเทจนะฮะตัวเป็นตัวไม้ส่วนข้างหน้าเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับข้างหลังเป็นไม้หมดนะครับ Made in Japan นะครับ ตัวนี้เป็นล็อตเดียวกัน ผมขายเป็นคู่เลยล็อตเดียวกันทั้งคู่นะครับ ที่จริงมันอยู่แยกกันนะครับ อยู่แยกกันหรืออาจจะเอาไปเชื่อมกันเป็น line out ต่อ line in ทั้งสอง ตัวนี้ขายเฉพาะตัวลำโพงนะครับ ไม่มีอะแดปเตอร์แถมให้ ไม่มีหม้อแปลงแถมให้นะครับ Made in Japan แท้นะครับ ตัวนี้สภาพดีใช้งานได้หมดนะครับ เริ่มต้นโดยการไม่เสียบไฟ ถ้าไม่เสียบไฟต่อเข้าตรง Direct in 4 โอห์มนะครับ มันจะกินไฟจาก
M150 แชมเปี้ยนชิพ
อุปกรณ์ของเรานะ
แล้วก็
แต่ก็ไม่ง่ายนะเพราะระยองของโค้ชแดงเขายังไม่แพ้ใครนะ
ครับผมต่อจาก Walkman เนี่ยนะ อันนี้ต่อตรงได้เลย
โค้ชแดงทรงยศกิจศรีสุขช่วงนี้ไม่ได้ออกไปเป็นวิทยากรไปคุมทีมอย่างเดียวแล้วก็
นะครับ นะฮะ ผ่านสายออก 3.5 นะครับ ต่อจากโทรศัพท์อุปกรณ์ภายนอกได้ทุกอย่างนะต่อจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ
ไม่ ไม่รู้อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้คุมซ้อมอ่ะ
ขายเฉพาะตัวเครื่องนะครับ
ทำไมอ่ะ
ไปอบรมไงไป
อันนี้พกพาได้เลยเพราะไม่ต้องใช้ไฟเลยนะครับ
อบรม
โดยเสียบแบบไม่ต้องใช้ไฟนะครับ
ฟีฟ่าที่เกาะสมุย เขาจะ
ไม่ต้องใช้ไฟใช้ตัว
พี่แดงไปด้วยเหรอ
ไปดิเขาเป็นวิทยากรต้องไปรีคอร์สกัน
นี้นะ 4 โอห์มนะครับ
นะ
ส่วนถ้าใช้ไฟเดี๋ยวทดสอบแบบเสียบไฟให้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ เป็นได้คนละคน
อันนี้กรณีไม่ใช้ไฟนี่เสียบฟังตัวนี้ได้นะครับ
เดี๋ยวว่ากันนะครับส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเรา
ถ้าเสียบไฟเนี่ยไฟติด
ฟังข่าว เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่อง
นะครับ เสียบเข้าตรงคำว่า amp in
นะครับช่วงนี้พักครู่เดียวครับ
นะฮะเสียงมันจะดังนะ จะดังกว่านะครับ
ทันเกมทันทุกเรื่องราว
เสียบไฟเสียงมันจะดังกว่า นะครับ Power Bass Boost นะครับ เป็นแบบ Acoustic Speaker System นะครับ เป็นลำโพงขยายนะฮะ เนี่ยถ้าเสียบไฟเสียงมันจะแน่นกว่า ถ้าถอดไฟมันจะไม่ดังนะ ตรง amp in นะ ถ้าถอดไฟมาใช้ Direct in แทน
ต่อไปนี้เป็นเวลา
นะครับประมาณนี้ ตัวแรกนะครับผ่านไปตัวที่2นะครับ ตัวที่2มีตำหนินิดนึง มีบุบตรงนี้นิดเดียวนะครับ ขายตามสภาพไปนะครับ Direct in
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา 14 นาฬิกา 0 นาที
ดังปกตินะครับ อันนี้ตัวที่ 2 นะครับ
0 วินาท
ขายคู่นะคีรับ เสียบ amp in นะฮะ amp in ต้องเสียบไฟนะครับ ถ้าไม่เสียบไฟนี่ใช้ Direct in ฮะจะมีเขียนว่า 4 โอห์มอยู่นะครับ
สถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือวิทยุเพื่อความตระหนักรู้ข้อมูลข่าวสารความมั่นคงของชาติทางทะเล
เสียงดีฮะ จะเอาไปพ่วงกันทั้งคู่ก็ได้นะ
รายงานข่าวอากาศและเทียบเวลามาตรฐาน
ครับ
เสนอข่าวจากทีมข่าวกองทัพเรือ โดยพันจ่าเอก
รู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ยืนยันด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
นะครับเสียงดีนะฮะขายคู่นะครับขายคู่เป็นลำโพงวินเทจสวยมากนะครับ
7 ปีซ้อนสบู่เบนเน็ตบุ๋มการันตี ดีจริงทุกสูตรค่ะ
Max 060 Plus ยางดันลอป Made in Japan Max 060 Plus ยางดันลอบคุณภาพดี Max 060 Plus แก้มยางสุดพรีเมียมแบบ
โอเคนะครับ
nano black พลิกกล่องรีดน้ำควบคุมทิศทางเพิ่มความปลอดภัยประสิทธิภาพพรีเมียมเหนือใครใช้งานยาว
ขอจบการรีวิวนะครับผมขอบคุณครับ